สวัสดีทุกคนมาพบกันเดียวกับทริปไอโกเนาะในพบกันครั้งนี้ข่อยอยู่ที่อ่าข่อยบ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ข่อยจะไป Mall of Asia เนาะบัวเดี๋ยวข่อยไปขึ้นรถจิ๊บนี่กันเนาะอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ เวลาขี่รถจิ๊บนี่ไป Mall of Asia สิเป็นอะไรเนาะมันค่อนข้างจะวนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย Sorry. โอเค โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในรถจิ๊บนี่เนาะอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ ซึ่งราคารถจิ๊บนี่นี้ก็เพียงแต่เก้าเปโซเนาะกับประมาณ สามพันกีบหรือประมาณห้าบาทนี่เนาะเสียงของขางจะบนนะทุกคนเนาะ แต่ค่อยมักหลายเนาะบรรยากาศมันได้เรื่องเนาะรถจิ๊บนี่เออ Sorry again.
Next year, next year, yes,
Next year we're going to Laos. Oh, so where are you from? Sorry. Yeah, you're here. Oh, in the Philippines. I'm not look like a Filipino.
No, you
You look like, oh, okay.
the capital of Laos is Vientiane.
Vientiane, yes. Sorry, what's your name?
Sam, Sam.
Sam. Oh, I'm Palamy.
Palamy.
Uh, yes. <laughs> Nice to meet you. Yeah.
Nice to meet you.
Okay. Uh, this is my first time, and then next time I will come here again. And then next time I will go to other, like Cebu, some places.
Cebu weather.
Yeah, yeah, yeah. I will go to other places. นี่คือวิธีการเฮ็ด ว้าว โอเคทุกคนหลังจากที่กินข้าวมามื้อหนึงนี่เนาะเพราะว่าคือข่อยบอกแล้วข่อยจะไปหาหมู่ผู้หนึงเนาะแล้วก็กินข้าวร้อนแรงนี่นำกันนี่แหละเพราะว่าอ่ามากินข้าวอยู่ Mall of Asia แล้ววันนี้ข่อยก็กินข้าวเดี๋ยวเนาะนี่เลยเนาะข่อยมาพบกับหมู่โอเค Here, so can you introduce yourself?
Hello, my name is King. I'm from the, the Philippines.
Yeah. Wow.
So welcome to the Philippines and to the Mall of Asia.
โอเคอ่าเราก็แนะนำตัวเนาะเราชื่อคิงเนาะเป็นคนฟิลิปปินส์นี่แหละ แล้วทีนี้เฮามาดินอยู่ที่ Mall of Asia โอเคกะสิมีประมาณนั้นสำหรับกินข้าวแล้วเนาะแต่ว่าหลังจากกินข้าวแล้วเราก็จะพาเฮาย่างเลาะจะพาเลาะชมเขตอ้อมๆนี่เนาะเพราะว่าเขาฉลองคริสต์มาสดังนั้นเขาจะมีการตกแต่งอย่างสวยงามเนาะดังนั้นก็อยากให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศอยู่บ่อยู่ฟิลิปปินส์เวลาเขาแต่งคริสต์มาสนี่สิเป็นจังไดเนาะสิถ่ายบรรยากาศรวมๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย
So sometimes I take video.
โอเคเดี๋ยวนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นเลยนี่นะ บอลเล็กหน่อยดินเนี่ยเนาะเพิ่นว่าเป็นซิงสานะ เออ โอเคทุกคนคือทุกคนเห็นทางด้านหลังคนนี่เนาะก็จะเป็นต้นคริสต์มาสเนาะที่เขาตกแต่งอย่างสวยงามเลยเห็นบ่ เขาจะเริ่มเฉลิมฉลองตั้งแต่เดือนเก้าเนาะก็คือเดือนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่เดือนเนาะแล้วเขาก็จะตกแต่งสถานที่ต่างๆด้วยอ่าเคิ้นว่าที่เป็นสีสันของคริสต์มาสแต่บ่ว่าจะเป็นอยู่อ่าอยู่ในมอบอเนาะหรือว่าอยู่สถานที่ต่างๆ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะสำหรับคริสต์มาสปีนี้ เดี๋ยวทางด้านข้างๆกันทุกคนก็จะมี เป็นต้นคริสต์มาสหน่อยๆเนาะ งามหลายเนาะหลายคนเขาก็จะมาพักผ่อนแล้วก็มาถ่ายรูปนำต้นคริสต์มาสเนี่ยเพราะว่าเขาจะประดับประดาเนาะแล้วก็ตกแต่งด้วยหลอดไฟที่สวยงามเลยเดี๋ยวจะให้ทุกคนไปเห็นใกล้ๆเนาะ เห็นบ่ เขาก็จะตกแต่งเป็นดอกไฟเนาะที่สวยงามเลยทุกคน นี่นี่เนาะ เป็นต้นคริสต์มาสหน่อยๆ จะเลี่ยนไปพุ่นเลยเนาะจนไปถึงต้นคริสต์มาสใหญ่ๆที่เราไปเบิ่งมื้อนึงนี่ โอเค ก็สิมีประมาณนั้น
We, s- uh, we we do celebrate a lot Christmas.
อืม
So starting September, we put a lot of Christmas decorations. That's September until December,
อืม almost four months
almost four months. So
every year คือข่อยอธิบายไปก่อนอันนี้แหละเนาะก็คือเขาจะอ่า celebrate ก็คือเขาจะเฉลิมฉลองประมาณสี่เดือนต่อปีเนาะคือเดือนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และช่วงเดือน สิบสองนี่เป็นเดือนสุดท้ายที่เขา celebrate นี่เขาก็จะกลับไปบ้านคล้ายๆกับบุญบ้านเฮากับไปสงกรานต์ไปปีใหม่นั่นแหละเนาะคล้ายๆแบบนั้นแหละเนาะก็กลับไปหาครอบครัวแล้วก็เอ่อเฮ็ดมีงานเลี้ยงงานหยังนี่แหละเนาะเขาคือกันเนาะแต่เขาจะเฉลิมฉลองในช่วงเดือน สิบสอง เป็นหลักเลยเนาะเป็นคริสต์มาสโอเค อันนั้นก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆแล้วก็เอ่องานของมื้อนี้ที่พาทุกคนมาหล่อเนาะ เอาละทุกคนเดี๋ยวทางหน้าของข่อยนี่ที่เราจะเดินย่างไปนี่ก็จะเป็นอีก สถานที่หนึ่งเนาะเอ่อ จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่จะพาทุกคนมาเบิ่งก็คือเขาตกแต่งด้วย ดอกไม้ที่สวยงามเลยเนาะเป็นดอกไม้ทางหลังนี่บ่เขาจะตกแต่งในช่วงคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะใส่ดอกไม้เป็นรูปเอ่อเออใส่ดอกไฟเนาะเป็นรูป ต่างๆเนี่ยเป็นดอกไม้บ่เป็นหยังบ่ โอเคก็ถือว่าสวยงามเนาะ เดี๋ยวย่างไปทางหน้าก่อนเนาะ คนหลายขนาด นี่แหละเนาะการตกแต่งดอกไม้ไฟเขาเจ้าก็ตามที่ทุกคนเห็นทางหลังนี่แหละเนาะ เขาก็จะมีการตกแต่งอย่างสวยงามเนาะดอกไม้ไฟ โอเค ทุกคนข่อยคิดว่าน่าจะมีเท่านี้เนาะสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะเพราะว่าอ่าอาจจะบ่มีหยังเบิ่งแหละ <laughs> ข่อยก็อาจจะกลับไปโรงแรมคืนเนาะพักผ่อนนะมื้ออื่นเช้า ทุกคนต้องติดตามอีกเนาะคลิปต่อไปเนาะว่าข่อยจะพาทุกคนไปดินไซมือนสอบก่อนข่อยจะบินไปไต้หวันมื้ออื่นตอนแรกเนาะโอเคแสดงว่าข่อยมีเวลาอีกมื้อหนึ่งอยู่ที่ Philippines ดังนั้นอยากให้ทุกคนรอติดตามตอนต่อไปเนาะในคลิปต่อไป
So, hello everyone.
Yeah.
I hope you enjoyed um, the vlog of Goods here in the Philippines. So, if you have time, please do visit Philippines and Manila.
โอเคโอเคแล้วบอกว่าอ่าหวังว่าทุกคนคือสิม่วนเนาะกับวิดีโอที่ข่อยถ่ายอยู่ที่ Philippines เนาะแต่หากว่าทุกคนมีเวลาก็เราก็บอกว่าเชิญชวนมาดินฟิลิปปินส์ได้เนาะเพราะว่าเราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เราบ่ฮู้มาก่อนเกี่ยวกับ Philippines เนาะโอเค
Salamat po!
Salamat Salamat po โอเค พบกันใหม่ในคลิปต่อไป